มาดูเซตสุดคุ้มอีกเซตหนึ่งนะคะ ก็คือเซต BA Cream ตัวนี้คือ BA Cream นะคะ 30 กรัม 1 ชิ้น นี่นะคะ แล้วก็มี BA กันเดลักให้ในกล่องสวยหรูนี้ มาเปิดกล่องดูนะคะว่าข้างในมีอะไรมั่ง มี BA Lotion ค่ะ 20 มิล 1 ชิ้น BA กันเดลัก 3 ตัวมาร์กนะคะ 2 ซอง 2 แผ่นนะคะ แผ่นหนึ่งหนัก 27 มิลนะคะ แล้วก็มี BA แกนลักทั้งหมด 14 ชิ้นให้ทดลองใช้ แต่ละชิ้นน้ำหนักอยู่ที่ 0.6 กรัมนะคะ 14 ชิ้น มูลค่าทั้งเซตนี้นะคะ BA ครีมแล้วก็ตัว BA แกนลักนี้ 18,000 บาท แต่เป็นชุดจัดเซตปีใหม่ เราจำหน่ายเพียง 12,400 บาท ซึ่ง save ไปตั้ง 31% นะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ค่าส่งฟรีทั่วไทยค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0623933289 0632219782 ขอบคุณค่ะ